ว่าถ้าเป็นของผมขอให้ผมประสบความสำเร็จ นะครับแล้วมันก็เป็นจริง เดือนที่1ปลายเดือนกันยายน แล้วตุลาคมผมก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่งเจ เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างว่า นี่แหละ วิเชียร ทรัพย์สมบัติของท่านคือที่นี่ แล้วสิ่งที่ผมตั้งจิตอธิษฐานก็มาดูว่าฉันเข้าใจแผนนี้ อย่างลึกซึ้ง พิมพ์เข้าไปในห้องแชทได้เลยครับ เรากำลังจะตามจิตของท่านว่า ถึงจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ถ้าใครใช่วันนี้ถ้าใครคิดเหมือนทำเหมือน คิดเป็นทำเป็น คิดได้ทำได้ คิดสำเร็จทำสำเร็จเหมือนบลูไดมอนด์ ทุกท่านเป็นบลูไดมอนด์แน่นอนภายใน3ปีนี้ผมการันตี ผมการันตีครับ เพราะว่ามันจะตกผนึกกับความคิด ตกผนึกกับการกระทำ มันจะจัดเวลาได้ แม้กระทั่งมีปัญหาอยู่ตรงหน้า ปัญหาไม่ใช่ปัญหา มากิ้งคุณแดงนะฮะ ก็กำลังทำงานอยู่นี่คือหัวใจ ขอคารวะหัวใจ ขณะทำงาน มีสปิริตในการที่จะพูดต่อพูดให้จบเหมือนนักชก หรือว่านักกีฬา ถึงแม้จะบอบช้ำ แต่ก็ต้องหัวใจก็ต้องไปถึงเส้นชัยนะฮะกด หัวใจรัวๆให้กับคุณแดงด้วยนะครับ นี่ถือว่านักสู้นักรบ ผมเคยเป็นทหารครับผมรู้ ความรู้สึกนี้ดี กดหัวใจเลยนะครับทุกท่านรู้ไหมครับ ในเวลาที่เราท้อ เราต้องการเพื่อน และต้องการกำลังใจ ที่ไหน มีให้เรา ที่ไหนจะเป็นเพื่อนเราในยามที่เราทุกข์ ชีวิตที่เป็นทหารนะ คนที่อยู่ตรงหน้า คือคนที่ดีที่สุด ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ญาติพี่น้อง คนที่อยู่ตรงหน้า ดีที่สุด ในขณะนี้ใครอยู่ตรงหน้าท่าน คนนั้นดีที่สุดครับ แล้วคุณแดงก็ทำให้เห็นแล้วว่า ผมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ต่อคนที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ ก็กด8กด9หรือกดหัวใจให้ คุณแดงอีกครั้งหนึ่งครับประทับใจนะ นี่คือตัวอย่างนักสู้ คุณสำเร็จแน่นอนครับสำเร็จจากใจ แต่เหลืออีกอย่างหนึ่ง คุณรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรที่เป็นอุปสรรคที่คุณไม่สามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้ มันคืออะไร นะครับ วิธีการนะฮะผมเอาผมเป็นตัวอย่างแล้วกัน เพราะว่าห้อง NLP นี้ไม่สามารถจะสั่งใครได้เพราะทุกคนก็ไม่ชอบคำสั่ง ผมเองก็ไม่ชอบ แต่ถ้าสั่งตัวเองไม่มีผิดเป็นภัยใครนะเหมือนความฝันของเรา เราจะฝันเป็น Crown Diamond ก็ไม่มีใครห้ามเราได้ มันคือความฝันของเรา ไม่ผิดกฎหมายตำรวจไม่จับ ผม ตั้งเป้าหมายไว้ โค้ชสุเจนน่าจะจำได้ ปี 2566 เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดู เราเคย after กันเวลาแบบนี้ เป็น Diamond ปี 2566 ยังไม่ถึงสิ้นปีเลย มีใครจำได้มั้งโค้ชเปิ้ลโค้ชจีไม่รู้ว่าจำได้ไหม จะจำได้กดหัวใจ นะครับผมเคยตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้นะ ซึ่ง ยังไม่คิดว่ามันจะเป็น Diamond ได้ปี 2566 มองหาช่องทางยังไงมองไม่ออก นะครับ มันเป็นไปได้ นะครับ ถึงเราจะปรารถนา Crown Diamond แต่หล่นลงมา Blue Diamond ก็ไม่น่าเกลียด นะครับทุกท่าน แต่ผมเชื่อว่า10 นาทีหลังจากนี้ท่านน่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ไม่ต้องจำเยอะครับเอาแค่วันละ1ประโยคก็พอ เอาวันละ 1% ก็พอครับ ผมอยู่กับท่านเกิน100 วันแน่นอน ท่านได้ไป 100% ได้100 ประโยคแน่นอนครับ หลังจากนี้นะครับ วิธีการทำงานเป้าหมายตั้งไว้ครับ แล้วก็เดินตามเป้าหมาย เป้าหมายของผม 10,000 ชั่วโมงครับที่เราจะพิชิต 10,000 ชั่วโมงใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ 10,000 ชั่วโมงนั้น จากการทำ ภารกิจ แต่ละวันแล้วเราก็ เอา 10,000 ชั่วโมงตั้ง ถ้าเราเรียนวันละ1ชั่วโมงเรียนไปทำงานไปในวันละ1ชั่วโมง เราจะต้องใช้เวลาถึง27 ปี คงไม่ได้ ถ้าเรียนวันละ5ชั่วโมง ใช้เวลา5ปีครับ มันก็จะช้าเกินไปถ้ามันเร็วกว่านั้นได้ไหมครับ วันละ8ชั่วโมง วันละ8ชั่วโมงใช้เวลา3ปีครับประสบความสำเร็จ มันคืออะไรครับ ไม่มีใครสั่งเราได้เราไม่ชอบคนอื่นสั่งเราเราต้องสั่งตัวเอง เริ่มจากตี 5 อย่ารอให้ผมเฝ้าห้อง ให้ผมเฝ้าห้องเรียน แต่คุณรู้ไหม การที่เป็นผู้เฝ้าห้อง มันขนาดไหน ผมถูก รุมประชาทัณฑ์ก็ว่าได้ รุมประชาทัณฑ์รูปแบบไหนครับ ใช้คำพูดแบบนี้ท่านจะได้เข้าใจนะว่าคนกลางหนักขนาดไหน แต่เราไม่ได้สนใจ เราเป็นคนกลางคอยดูแล ทางโน้นก็จะเอาแบบนี้คนนี้จะเอาแบบนั้น ปัญหามีเยอะครับแต่ปัญหาทุกอย่าง มันเป็นเรื่องที่สวยงาม มันเป็นเรื่องที่สวยงามสำหรับผม แล้วทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น ความรู้ที่มีอยู่ โชคดีที่ยังไม่มีใครประสบความสำเร็จมากนัก มันทำให้เราต้องค้นคว้าและค้นหาความโชคดีที่ผมวางผังไว้คือว่าถ้าเป็นของผมขอให้ผมประสบความสำเร็จด้านซ้ายภรรยาอย่ารอด้านขวาคือลูกชาย ก็ความโชคดีของผมอีกนะครับถ้าผมวาง ลูกชายซ้อน อย่ารอ คิดว่าถ้าลูกทำแล้วส่งให้แม่ วันนั้นจะไม่มีบลูไดมอนด์วันนี้วิเชียรเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่า ผมเป็นบลูไดมอนด์ที่นี่ ถูกกำหนดไว้แล้วครับ เพราะว่าการวางผังในวันนั้นไม่มีใครสอนผมไม่มีใครบอกผม วาง ด้วยความบังเอิญ โค้ชกรครับขอบคุณโค้ชกรสิริกรนักรอดเป็นผู้คีย์ใบสมัครให้ผม แต่เขาไม่ได้วางผังให้ผม เป็นคนคีย์ใบสมัครอย่างเดียว การวางผังวันนั้นคำว่าโชคดีของผม เหมือนถูกกำหนดไว้แล้วว่า มันต้องเป็นบลูไดมอนด์ ในวันนี้ ความโชคดีทุกอย่างที่เกิดขึ้น วันนี้ถ้าทุกคนฟังแล้วอยากเป็น ขึ้นตำแหน่ง ผมจะบอกว่าตำแหน่งแรกๆของบริษัทท็อปอัพธุรกิจคือบลูไดมอนด์นะไม่ใช่ sapphire มันไม่ใช่ sapphire นะครับ ตำแหน่งแรกของบริษัทท็อปอัพธุรกิจจริงๆมันคือ บลูไดมอนด์ เพราะถ้าท่านนะ วางซ้ายภรรยาหนึ่งคนขวาภรรยาขวาลูกซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง6 เดือนนี้ ท่านเป็นได้แล้วครับ ภายใน1 ปีท่านก็เป็นบลูไดมอนด์แล้ว แรง ท่านทำได้ เพราะท่านมีตัวอย่างแล้ว ไม่ต้องลองผิดลองถูกแล้วครับลองถูกอย่างเดียว สำหรับคนใหม่ในวันนี้โชคดีมากๆที่มีโค้ชครูทดลองผิดทดลองถูกไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ผมได้รับรู้ก็คือการวางแล้วจับคู่ได้เงิน จับคู่แล้วได้เงิน ผมเพียงแต่ว่าเอายารอวาง แล้วมาจับคู่ของธีรวัตรหรือว่าได้เงินหนึ่งก้อน แล้วผมเอา ลูกชายจับคู่กับพี่เต้ ทำให้ผมได้คู่ล่าง แล้วมันทำให้คู่บนของผมได้เงินด้วย นี่แหละครับมันเป็นความสวยงามที่ผม ตกแต่ง ด้วยโครงสร้างของผมรู้สึกว่ามันสวยงามมากๆจากโบนัสที่มันได้มาหลังเที่ยงคืนซึ่งไม่มีใครจ่ายให้โดยระบบ AI เป็นคนจ่าย ซึ่งมันอัศจรรย์ เหมือนแม่ผม ที่เคยให้พรผมก่อนที่แม่ผมเสียไป ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาเปรียบเหมือนทางน้ำไหลกินไม่ไหวใช้ไม่หมด ทั้งอนาคตและปัจจุบัน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แม่ผมอวยพรไว้สมัยตอนที่แม่ ยังมีชีวิตอยู่ แล้วท่าน รู้เรื่องราวแบบนี้ได้อย่างไร เหมือนท่านรู้เรื่องราวในอนาคตว่าตื่นมาได้เงิน ถูกต้องครับ พอตื่นมาหลังเที่ยงคืนเงินงอกมา 2,120 จากการวางผังครั้งนั้น ซึ่งเป็นเม็ดแรกที่มันชนกัน ซึ่งมันเป็นเม็ดแรกที่ชนกัน นะครับ อันนี้นะฮะ ถูกกำหนดไว้แล้วผมย้อนกลับไปดูมันคือถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว การเรียนรู้และการวางเป้าหมาย ผังวางไว้แล้วแล้วเราทำไงต่อ พัฒนาตนเองครับ ในห้อง CEO ผมบอกว่าสมบูรณ์ที่สุด ในการที่ท่านจะเรียนรู้ ห้อง CEO จะคัดตัวท่านว่าจะเป็นเพชรแท้หรือว่าจะเป็นถ่านเพราะมันต้องตื่นแต่ตี 5นี่คือคัดกันตั้งแต่เริ่มต้นเลย ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์นะ มันคัดกันตั้งแต่ เมล็ดพันธุ์ครั้งแรก ก่อนที่จะไปปลูกอ่ะเพื่อจะไม่ให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นถ้าใครผ่านตั้งแต่ตี 5ได้ คุณจะผ่านทุกขั้นตอน นี่ถูกคัดไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อนเปิดห้องแค่6 โมงทุกคนร้องจากบอกไม่เอา เราไม่ได้สนคนไม่เอา คนไม่เอาเยอะกว่าคนเอาครับ แต่นี่คือการคัดครับ คนอื่นไม่เอาเราเอา เราคัดตัวเราเองครับว่าเราจะยอมแพ้ไหม มีใครอ่ะ จะทำได้ กล้าเปิดห้องสักขนาดนี้ จะอยู่คนเดียวเหรอจะเรียนคนเดียวเหรอ6 โมง ไม่เป็นไรครับก็ลองดู6 โมงสามารถทำได้ แล้วก็มีผู้ตามเยอะแยะมากมาย ยังไม่พอครับ เมื่อต้นปี ที่ผม ตั้งเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งบลูไดมอนด์ ข้อที่1เราจะต้องมีวินัยกับตัวเราเอง คือต้องมาทบทวนความรู้ของท่านประธานใหม่ เพราะหลายคน หลุดจากธุรกิจนี้ไปโดยไม่ฟังแนวคิดของท่านประธานเลย พร้อมกับเราที่เราจะต้องกลับมานั่งฟังแนวคิดของท่านประธานใหม่เพื่อ มาทำงานพื้นฐานคือการสปอนเซอร์ ตั้งแต่ต้นปี ขยับขึ้นมาใหม่เป็นตี 5ไม่มีใครเข้าไม่เป็นไร เราจะเข้า คือมันการคัดคนดีที่สุดก็คือเราจะคัดคนเนื้อแท้จริงๆเพชรแท้ๆจริงๆคือต้องตื่นตี 5ถ้าตื่นตี 5แล้ว คุณมีคุณสมบัติแล้วครับ คุณจะฟังรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง คุณมีคุณสมบัติแล้ว นี่คือการคัด กล้าหาญชาญชัยมาก วัดกับตัวเราเองไม่มีใครเราก็ อยู่คนเดียวก็ได้เปิดมาคนเดียวก็ได้ฟังคนเดียวก็ได้ นี่คือที่มาของตี 5ที่เปิดแนวคิดของท่านประธานเพื่อจะฝึกตัวเองให้เป็นไดมอนด์ครับ ถ้าใครคิดเหมือนทำเหมือนท่านประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่ต้องสั่งใครสั่งตัวเอง ต่างคนต่างทำ ผมเคยใช้วิธีรอ เอาชีวิตเราไปรอคนอื่นเอาชีวิตเราไปเลือกคนอื่นมา อย่าคิด ถ้าคุณคิดลงคุณเริ่มผิดทางแล้ว สิ่งที่พัฒนาได้คุณต้องพัฒนาตัวคุณเอง เหมือนกับห้องนี้ NLP คือปลดล็อก4คำถามจากตัวเองครับไม่ใช่จากคนอื่น ไม่ใช่จากคนอื่นครับ แล้วอย่าหยุดการสปอนเซอร์วิธีการสปอนเซอร์ที่ดีที่สุดคือคุณต้องพัฒนาตัวคุณเอง โดยจากการพูด คุณใช้4คำถามนี้ ฝึก หลายคน ไม่เข้าห้องนี้ เพราะแค่อ่านแล้ว4คำถามแล้วจบ แต่ไม่ได้เข้าใจเนื้อหาสาระข้างในมันจริงๆถ้าคุณใช้4คำถามนี้ได้ คุณจะเป็นผู้โคชชิ่ง ให้กับผู้คนและปลดล็อกกับชีวิตคนได้อีกเยอะแยะมากมายเลยถ้าคุณใช้ถูก เครื่องมืออันนี้มันคือหัวใจของท่านประธาน ที่ท่านประธาน คิดค้น และปลดคำถามใช้คำถาม4คำถามนี้ซึ่งมันเป็นคำถามเขียนง่ายมาก แต่เข้าใจยากถ้าใครเข้าใจจะสำเร็จจริงๆผม ได้ใช้กับตัวผมเองก่อนที่ผมจะเข้าใจคำถามนี้ ไม่ได้บอกว่าผมเก่ง แต่เพราะว่าผมรู้ว่าผมต้องทำเอง ผมเคยรอ downline ทำครับ ผมเคยผิดพลาดมาแล้ว แล้วท่านจะผิดพลาดทำไม ทุกคนจะผิดพลาดทำไม ก็ไปให้ downline ทำ แล้วเราจะสำเร็จ แค่คิดก็ผิดแล้ว ท่านต้องทำเอง ทำเองคือ คุณต้องฝึกทุกเรื่อง คุณต้องเป็นทุกอย่าง คุณคือเจ้าของชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่ downline คือเจ้าของ เขาไม่มีความฝันเหมือนกับเราเพราะมันคนละความฝันครับ ถ้าใครเข้าใจความฝันของแต่ละตุกคนของตนเองนะก็กดหัวใจรัวๆเลยนะ มันคนละคนถ้าใครเข้าใจตรงนี้ทุกท่านจะจบ และท่านไม่ต้องรอใครทั้งหมด วางผังไว้ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนคนในครอบครัวคุณวางไว้ก่อน วันนี้คุณไม่ทำอีก10 ปีคุณมาทำก็คุ้มครับ แต่คุณอย่าวางผิด ถามว่าไซส์อะไร XL ถ้ามาถามผมคือไซส์ XL คุณอยากเป็น diamond ไม่ใช่เหรอครับ ความฝันของคุณ มันไม่ใช่แค่ล้าน2 ล้านมันเป็น10 ล้านร้อยล้าน มันไม่ใช่แค่ไซส์ S มาทำ TO นะ อย่าดูถูกตัวเองขนาดนั้นครับ ใครที่เลือกไซส์เล็ก ผมบอกเลยว่าดูถูกตัวเอง ตัวเองมีความสามารถ เพราะถึงวันนั้น เงินไซส์ M ผมบอกเลยไม่พอใช้ เงินไซส์ L ก็อาจจะยังไม่พอใช้ด้วย ต้องไซส์ XL เท่านั้น แล้วก็ต้องเป็น TO เป็นแบบ XL ถึงจะคุ้มกับชีวิตที่ท่านเกิดมาครับใช้ชีวิต เพราะเราใช้ชีวิตอย่าง ธรรมดาธรรมดามาตั้งนานแล้วนะครับโอกาสของท่าน มันมาถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนใหม่ในวันนี้ ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ คิดไม่ออก คุณไม่ต้องห่วง แค่คุณทำตาม ถ้าผมสำเร็จได้ท่านสำเร็จได้สำเร็จทางความคิด ทุกท่านรู้ไหมคำว่าสปอนเซอร์เอง มันดีอย่างไร วันนี้เวลาหมดขอต่ออีกสัก3 นาทีนะ คุณจะเป็น diamond crown diamond ไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลยทั้งทีมเลย เพราะทุกคนต่างรู้ตัวเอง ขอให้ทุกท่านรู้ตัวท่านเองสปอนเซอร์เอง ไซส์ XL มันได้8เด้ง ได้8เด้ง ในฝั่งของตนเอง แต่ถ้าเราวางที่ลูก ลูก8เด้งบวกของเราอีก8เด้งเป็น16เด้ง นี่คือการวางผัง ทำน้อยแต่ได้เยอะ วางที่ภรรยาเรา8เด้งบวกเรา8เด้งเป็น16เด้ง วางน้อยได้เยอะ เงินเข้าบ้านเราเยอะ เพราะเรามีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมครับผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ในที่นี้มีปัญหาเรื่องเงิน ทำไมต้องเอาเงินมาเป็นปัญหา กับที่เราจะทำธุรกิจ นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้วาง TO Family ให้วางครับ วันนี้จะเป็นการชี้นำ ก็ว่าได้แต่ไม่ใช่เป็นคำสั่ง แต่ให้ทุกท่านสั่งตัวท่านเองว่าท่านจะเอาหรือไม่ เพียงแต่ว่าผมบอกแนวทางเท่านั้นเอง แล้วทุกท่านก็ต้องทำเองรอใครไม่ได้การทำงานถูกต้องครับการมีคนเข้ามาใช่ครับ มันมีคนเข้ามาครับ แต่คนที่จะรู้ไม่รู้ได้เท่าเราครับ การเรียนครับตี 5เรียนไปทำไปไม่ต้องลาออกจากงาน เรียนไปทำไปเรียนทั้งๆที่ไปไม่พร้อมเพราะว่าธุรกิจ Top Up ธุรกิจใช้โทรศัพท์ ฟังบรรยายและสร้างบรรยากาศ กับการเรียนรู้สามารถทำไปพร้อมๆกับงานเดิม เป็นธุรกิจที่เสริม งานประจำ ไปเสริมประสิทธิภาพทุกๆหน่วยงาน ทุกๆคนทุกหน่วยทุกหมู่เหล่า ขอให้ทุกท่านเข้าใจแบบนี้นะครับ เวลาเข้าไปหาเขาอย่าให้เขามาทำ Top Up ธุรกิจนะครับ คำพูดนี้ห้ามพูดเด็ดขาด อย่าให้เขามาทำ Top Up ธุรกิจนะครับ ใช้คำพูดว่า Top Up ธุรกิจ ให้ประโยชน์อะไรกับเขาบ้าง เขาจะได้ประโยชน์อะไรจาก Top Up ธุรกิจบ้าง เท่านี้ก็พอครับอย่าให้เขามาทำ เดี๋ยวเขาจะทำของเขาเองครับในวันที่เขาเข้าใจเหมือนพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้อง ทำไมต้องนอนดึกกันขนาดนี้เพราะสิ่งที่ท่านต้องการคืออะไร ขอแค่ประโยคอย่างแค่ขอแค่ประโยคเดียวที่โดนใจคืนนี้เพื่อจะกลับไปมีชีวิตในวันพรุ่งนี้เพื่อมีแรงในวันพรุ่งนี้ที่จะทำธุรกิจ ทุกคนหา ประโยคนึง ผมเชื่อ ที่เรานอนดึกกันขนาดนี้ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 5จนมาถึงเวลานี้ หาประโยคนึงที่จะโดน แล้วก็มีแรงไปทำงานใหม่ในวันพรุ่งนี้ ผมเป็นคนคนนั้นครับ แค่หาแค่คำเดียวครับนอนดึกขนาดไหนก็ต้องหา เพื่อให้มีแรงทำต่อ นะครับโอเคนะครับวันนี้ขอทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับก็ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับตอนตี 5นะครับก็ เรื่องดีวันนี้ก็เก็บไว้ นะครับถ้ามีอะไรที่ขัดใจต้องขออภัยด้วย นะครับขอบคุณมากนะครับขอขึ้นมาให้กับ MC ครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เต็ม